สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการขยะดีมีค่า ร่วมสร้างชุมชนสุขภาวะบ้านเขากอย หมู่ที่ 3 ตำบลเขาพระทอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ภายใต้โครงการการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรกลางร่วมสร้างเมืองคอนสู่ชุมชนสุขภาวะ
เดินทางมาจากที่แสนไกลแต่น้อยคน ที่จะรู้หนทางจะไป
จากการสำรวจและเก็บข้อมูลขยะภายในครัวเรือน ตลาด งานบุญ งานเลี้ยง งานประเพณีของหมู่ที่ 3 บ้านเขากอย ทำให้ทราบว่าขยะส่วนใหญ่จะเป็นขยะจำพวกขวดพลาสติก ขวดแก้ว ถุงพลาสติก ขยะเปียก ที่เหลือใช้ในชีวิตประจำวันและรอการกำจัด เมื่อไม่ได้กำจัด ขยะทุกประเภทจะกองรวมกัน ทำให้กลายเป็นขยะกองโต ยากต่อการทำลาย ส่งกลิ่นเหม็น เป็นแหล่งรังโรค สร้างความรำคาญ เป็นภาพที่ไม่น่ามองสำหรับผู้ที่ผ่านไปมา
ฟังเอาไว้ค่อยๆเดินไปก็ไม่สาย
เส้นทางการพัฒนาจนเป็นแหล่งเรียนรู้บ้านเขากอย จุดเริ่มต้น ในปี พ.ศ. 2560 บ้านเขากอยมีปัญหาจุดเสี่ยงขยะ 3 จุด คือ ตลาด ครัวเรือน และงานบุญงานเลี้ยงงานประเพณี จึงคิดริเริ่มที่จะแก้ปัญหาประเด็นขยะ และได้ทำโครงการปีแรกขึ้น โดยมีแนวทางการปฏิบัติคือ จัดตั้งคณะทำงานโครงการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้คณะทำงาน อบรมให้ความรู้ครัวเรือน ติดตามพฤติกรรมโดยอสม. บิ๊กคลีนนิ่งเดย์ รณรงค์ในตลาด และเพิ่มมูลค่าขยะ ส่งผลให้ไม่พบจุดเสี่ยงการทิ้งขยะในชุมชน และจำนวนขยะในครัวเรือนลดลง
ความฝันนำมาเจอความอ่อนล้า ไปเรื่อยเรื่อยจะได้ไม่เหนื่อยกับมันนัก อะไรที่ยาก
ต่อมาในปี พ.ศ. 2562 ซึ่งเป็นปีที่สองในการแก้ปัญหาประเด็นขยะ ได้พัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้การจัดการขยะบ้านเขากอย โดยมีแผนงานต่อยอดมาจากปีที่หนึ่ง และได้มีการจัดทำชุดข้อมูลการจัดการขยะ อบรมทักษะการเป็นวิทยากรชุมชนแก่อาสาสมัคร นอกจากนี้ยังมีการจัดทำฐานการเรียนรู้ 3 ฐาน ได้แก่ 1. ฐานการจัดการขยะในครัวเรือน 2. ฐานการจัดการขยะในตลาด และ 3. ฐานการจัดการขยะในงานบุญ งานเลี้ยง งานประเพณี มีการขยายสู่ชุมชนใกล้เคียงในตำบลเขาพระทอง และชุมชนร่วมเรียนรู้ในอำเภอชะอวด ส่งผลให้บ้านเขากอย กลายเป็นต้นแบบชุมชนการจัดการขยะของอำเภอชะอวด
ประเด็นขยะเนี่ยครับเราต้องร่วมมือร่วมใจถึงจะให้เกิดผล ในทางที่ดีนะครับ ก้าวสู่ประเด็นการจัดการขยะในตลาดเขาพระทองก็ผมนะครับจะพูดถึง ตลาดเขาพระทองนะครับตั้งมาเกิน25 ปีนะครับ
มันไม่ได้เสียหาย หากกลายเป็นเห็นเรื่องราวสำคัญในระหว่างทาง หากกลายเป็นเห็นเรื่องราวสำคัญในระหว่างทาง